ให้เบิ่งวิวจ้ะ วิวโบสถ์เนาะค่ะเนาะ เป็นโบสถ์ใหม่เก่าแก่จ้ะ สวยงาม ขึ้นชื่อเนาะค่ะเนาะ อยู่ในประวัติศาสตร์ นี่ก็ร้านกาแฟเนาะจ้ะเนาะ ร้านกาแฟ ร้านไอติมเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศรอบๆโบสถ์ค่ะ ร่มรื่น มีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆเด้อค่ะ งามงามต้นไม้ ต้นม่านตุเนาะค่ะเนาะ ชื่อต้นม่านตุ แมนตุ แมนตุกับกล้วย บ่แม่นกล้วย อันนั้น ต้นสนนะคะ ต้นสน ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs>